เอาแอม
วิ่ง
วิ่งเลยครับวิ่งเลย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 
มา มานี่
เอาตามตามตาม
เบรกเอาไม่ต้องย่อ
ผมบอกว่าสองตัวดึงตัวทั้งหลังคนเดียว ไปวิ่งเดี๋ยวครูกดให้วิ่งเลย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งวิ่ง ไปเดี๋ยวครูปลดให้ ไปวิ่ง จะได้เปลี่ยนเพื่อน
โอ้โห
วิ่งเลยค่ะวิ่ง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  ตามวิ่งตาม
โอ้สวยงาม
ก้าววิ่งก้าววิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ระวังนะเพื่อนเพื่อนลงมานะ
วิ่งมาวิ่งมา วิ่ง
วิ่งเลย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 
ชีวิตนี่ห้องอย่างเดียว
ปวดดูแล้วปวดดูแล้ว
ไปวิ่งไปหาแก้หาครูเขาโน่นเร็วๆไปไปไปวิ่ง
วิ่งเลยตามตามตาม
เอาตัวฝั่งนี้ ไปข้างใน
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
เข้าห้องละที
เป็นไรครับเป็นไรครับเป็นไรครับ
ไม่เอาแล้ว
ข้างล่างเขาเป็นอายมากล้าว่า
อย่านั่งอย่านั่ง
เจ้ากันหมดพวกนะ
เอาไม่ไม่ไม่
เฮ้ยดองโบ
กลัวอะไร อ๋อสูงกลัวอะไร
สู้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 
ร้องไห้ไปเลย บอกแล้วไงบอกว่า ถ้ากลัว
มันไม่ได้น่ากลัวเลย
เจ้าก่อน101เอา
น้องโบนั่งก่อนใจเย็นคนนึง โบลุกไป
เนี่ยแตกแค่
จ้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูค่อยหย่อนลงน้องโบไม่มาลูกนั่งลงใจเย็น สู้สู้ เทศบาลมันจะกลัวทำไมไม่ตกค่ะบอกให้ จับอย่างนี้ค่ะกำแน่นๆแค่นี้ค่ะหลับตาไว้หลับตาไว้ หลับตา เอานั่งลง
เออนี่ระดับนี้
มานั่ง ไปอย่ามา
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกเดี๋ยวครูจะสั่ง
แต่งขึ้นมาทำไม บอกแล้วไงว่าเธอกลัวแล้วอย่าแต่งขึ้นมาบอกแล้ว
ไม่หรอกยังว่านานขึ้นมาเลย
นั่งลง
อยากรู้ว่ามันจะโหดมันนี่
กลัวอยู่อ่ะ
เป็นไร
ถ้าไม่ใจแล้วอย่าแต่งขึ้นมา
กลัว
แต่งขึ้นมาแล้วจะร้องไห้ก็ไม่ได้โดดก็ต้องโดดอย่างเดียว
ก็โดดมา
ไม่มีทางที่เดินลงอย่าบอกแล้ว
พ่อยังกลับนะพ่อข้างหน้า อุ้ยเพิ่งมาหอด
อาจจะถามความรู้สึกแอนดี้
นี่ได้ไปพร้อมกันเลยเหรอ
เบบีทำไมไม่ชวนอามินมาลูก
ไม่อยากนะเว้ย แพ้มาไหน
สู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อย
จับสาย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขาจะไป
ชูสองนิ้วหน่อยสองนิ้ว
สองนิ้วมองกล้องมองกล้องมองกล้อง เออ
เอาเลยไปเลยไป
โดด
แอนดี้ แอนดี้ แอนดี้
ล่างมันจะไม่สูงแต่มาอยู่ข้างบนสูงจังเลย
เลย บอกกันจับสายไว้
แอนดี้
จับระดับนี้ระดับนี้
แอนดี้
ให้มันตีหน้าของนี่ตีหน้านี่โดดลงไปเนี่ย
ขอโดดลงเองได้ไหม
ค่ะโดดเองค่ะไม่มีใครทำอะไรเธอหรอกจับไม่แน่น จับแน่นไม่ต้องทำอะไร จับตรงนี้แหละอย่าเลื่อนมือผู้บอกให้จับตรงไหนจับตรงนั้นพอไปโดดเองไป เพิ่งมาค่ะใจเย็น ลุกยืนเฉยๆอย่าเดิน
ทำกล้องเลยเหรอคะ
สู้สู้
ลูก
สู้สู้
โอเคกำ
มองกล้อง
โอเค
มองกล้อง
อ่ะ สองโดด
ยังเจ็บขา ก็สู่ตอนโดดลง บีไปทางนี้ มาทางนี้เหรอ คนหรือเปล่าเนี่ย
จับสายไว้จับสาย
ฟิว
นี่นี่ สายมือ กำไว้นะอย่าให้มันหลุดมือ อย่าให้มันหลุดมือ
เขามาหลุด
อย่าปล่อยมือ อย่านั่งอย่านั่งอย่านั่งระวัง โดด นั่งลงนั่งลง
ทำไม่แน่นไม่ต้องทำอะไร
โซ่นั่งตาย
อย่าหาบอกจะสั่น อย่า ไม่มีสิทธิ์ลงไปนะคะ
นี่ว่า
อ่า
กำสายไว้ กำสายแน่นๆ
อุ้ยเหนียวเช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 ียว โยนแรงมากนะคะ เดี๋ยวค่ะขึ้นมาลบเนี้ย
กำแน่นๆล่มโยนดึงลง
แป๊บนึงค่ะ
ล่มเป็นเกลียวดึงออกด้านข้างระวังโดด นะ หัวเราะเดี๋ยวนะจับสายไว้ เตรียมไว้
ขึ้นบันได
ดี
เดียว เรื่องอันนี้กับภาษา
แน่นๆนะระวังโดด
อีก พอ ดึงไว้
พวกกลัวที่กัน
แม่น้ำแม่
ขึ้นบันไดจะที่ตายแล้ว
โอ้ย ก็ตายแบบนี้
ปาดเลย
เหนียว
โดดลงมาอีก
ตายอยู่แล้วค่ะครู
แค่นี้พอ จะตีหน้า
สุดนะแล้วไปนั่ง ครูคะโดดลงไปเอง
ก็โดดเองแล้วกูไม่ได้ทำอะไรให้โดดเองเลยแหละ
จับแค่นี้ลูกทำให้แน่นลูก
ทำไมมาเร็วจังเลย ไอบี
ลองโดดลูก
นะ
ไปใกล้ๆไป
โดด นี่กูก็ไม่ได้ทำอะไรก็ให้โดดเองนี่แหละ จับสายไว้สายเราเตรียมไว้ อยู่นี่แหละสายก็น่า เรามาส่องดูประตู เวลาให้โดดจริงๆเวลาให้มาอยู่จริงๆหลับตามันก็ไม่เห็นแหละ นู่นดูคู่ต่อสู้มันไว้
เอามองกล้องมองกล้องอยากถามความรู้สึกตอนนี้
ไม่ค่ะ เดี๋ยวยังไม่อยากเข้ากล้อง
ได้ฉี่ก่อนขึ้นมาไหมนี่ลูก
ไม่ค่ะ
โอ้ยเหี่ยวแตกคัก
เอ๊ะ เดี๋ยว
ลูกจำไม่แน่นแค่นี้พอ
อย่านั่งอย่านั่งยืนขึ้นเต็มตัว ระวัง
มา
ย่านวะ
ย่อลง ย่อลงค่ะย่อลงค่ะ
จับสายแล้วก็หลับตา
ย่อลงค่ะอ่ะไป
แล้วกูจะพาลงระวังโดด นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ จับสาย หงายมือหงายมือหงายมือ ทำแน่นๆอย่าให้มันหลุดมือ ทำระดับใบหูใบหน้าตัวเองทำไหม
คุยกันบ้างก็ได้นะ
โอเค
น้องพิมพ์
กำแน่นๆ
น้องพิมพ์ยิ้มดีใจขนาดนั้น
ขาขวาขาขวามันคูณขวา ผู้สั่งให้โดดโดดมา1 ฟุตระวัง
จับสายก็เปลี่ยนแค่นี้กำแน่นดึงออกข้าง พร้อมโดดไป
ระวังหัวเราะเดี๋ยวดีตัวเองเดี๋ยวดีตัวเอง
จับแค่นี้ค่ะจับไม่แน่นโอเค
หัวเราะเพื่อน
จับแค่นี้แหละจับไม่แน่นไว้ไป พอไปโดด
เก็บ เก็บ
เข้าแถวเดียวกันก็ได้ มันมีนางรำกับพระสงฆ์กับลูกเสือวิสามัญใหญ่อะอยู่ด้วยกันเข้าเลย
โอ้ยโหต้องสูงกว่านี้
จับฟาดหัวกันเลยนะ คุณเอาไปทาง
ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อย
ไม่ได้ย้อนลงหรอกวะดิว่าง มันจะเสียว
ๆได้ปล่อยให้พี่ก่อนให้พี่เกี่ยวก่อน เดี๋ยวเพิ่งลูกเดี๋ยวเพิ่งจับก่อนลูก จับไม่แน่นไว้
ไม่ต้องฟัง
พร้อมโดนครับ
ลองเลี้ยวขวา
นั่งค่ะนั่งสิคะ
คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้นะครับ
เหลืออีกจังเพชรมาเหลือเป็น
โง่ยิ้มหน่อย โอ้ยิ้มเลยเนาะ
นั่งลง ไปยืนมันกระดักนั่งลง
จับไม่แน่น
สบายสบาย
โอ้เวท
มา ระวังโดดไป